แม่คะมีข้าวไข่เจียวขายไหมคะ
มีค่ะ ลูกจะเอากี่ฟองเหรอคะ
สองฟองค่ะ หิวข้าวจัง แม่คะ มีข้าวไข่เจียวไหมคะ
มีค่ะ
เอาสองฟองเหมือนเดิมค่ะ
ได้ค่ะ ข้าวไข่เจียวมาแล้วลูก
ขอบคุณค่ะป้า
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
พอดีหนูตกงานนะคะหนูไม่มีเงิน ตอนนี้หนูกำลังหางานทำป้ารับพนักงานเพิ่มไหมคะ
ร้านป้าก็ร้านเล็กๆนะคะ แต่ถ้าหนูขอป้ารับค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้า หนูขอบคุณมากจริงๆหนูดีใจมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูจะเริ่มงานได้วันไหนคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูจะทำงานให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
โหย นี่ตังเราเหลือแค่นี้แล้วเหรอเนี่ยเราจะเอาเงินจากไหนใช้ ป้าคะหนูขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะพอดีหนูจะกลับต่างจังหวัดแม่ไม่สบาย
กี่บาทแล้วลูก
สามพันก่อนได้ไหมคะป้า
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูขอลางานไปสักสามสี่วันนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าหนูจะรีบ
ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
ได้ค่ะป้าขอบคุณมากค่ะ โหยทำไมไม่เข้าให้เลยเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ กว่าจะสิ้นเดือน เติมอีกได้วะ
เราหมดแล้วมึง
ไปซื้อดิ
มาตั้งหน่อยดิ
เดี๋ยวกูไปซื้อเอง ฮัลโหลค่ะป้า
ไม่ได้หรอกลูก ถ้าลูกจะยืมตังค์ป้าอีก ลูกต้องใช้หนี้อันเก่าให้หมดก่อนนะคะ
พัดลมเหมือนที่บ้านเลย
ว่าไงลูก ได้ค่ะลูก เดี๋ยวป้าโอนให้นะคะ
รอสักครู่ละกัน
เอาน้ำปลาให้ป้าหน่อยลูก
ได้ค่ะป้า อุ๊ย รอสักครู่นะคะป้า
ป้าคะ ไม่กลัวซ้ำรอยคนเดิมหรอคะ หนูแค่เป็นห่วงอะค่ะ
เราจะเอาความผิดของคนหนึ่งมาตัดสินไม่ได้หรอกลูก
ป้าคะหนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะพอดีแม่ไม่สบาย
กี่บาทคะลูก
สองพันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเบิกตังค์ล่วงหน้าได้ไหมคะ
ฉันคงให้เบิกไม่ได้หรอก เพราะฉันให้เบิกได้แค่วันต่อวัน
หนูขอกลับมาทำงานได้ไหมคะป้า
ไม่ได้จ้ะลูก
ทำไมล่ะคะ
พอดีว่าป้ามีพนักงานใหม่แล้วค่ะ
ป้าขอโอกาสได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ขอโอกาสได้ไหมคะป้าจับหนูทำไม
เพราะแกขโมยเงินป้าไงล่ะ และ
ปล่อย
พนันออนไลน์
ปล่อย ปล่อยฉันได้ไหม